ครับ สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงครับนะ สวัสดีตอนเที่ยงวันพุธ วันนี้เราจะมาถางหญ้ากันดีกว่าพี่นะ ถางหญ้ากันก่อนเพราะว่าเราปลูกผักไว้เยอะแยะไปหมดเลยพี่นะ เราถางหญ้ากันก่อนนี่ครับ ครับเรามาถางหญ้ากันก่อนพี่นะ ถางหญ้าไว้ เพื่อที่จะให้หญ้ามันรกพี่นะ นี่ครับ หญ้ารกรกมากเลย ถางลงถางลงพี่น้องนะ นี่ครับ เพื่อที่จะให้มันตายไปเลย ฝนตกมาเนี่ยโอ้โหหญ้างามมาก หญ้างามหญ้างาม หญ้างามมาเราก็ปลูกผักกินแล้วก็ต้องถางออกหน่อย นี่ครับ ถางเพื่อจะให้มันลงสักหน่อยพี่น้องนะ ทักทายครับเพื่อนเริ่มคาง ตอน บ่ายสองเศษ สิบสี่นาฬิกา โอ้ ร้อนมากเลยพี่น้องนะ นี่ครับ ถางลงถางลงเลยพี่น้อง นี่ เพราะว่าตรงนี้เราจะปลูกผักกินกัน เราต้องถางให้มันลง นี่ครับ นี่ ลงไปเลย เห็นไหมพี่น้อง มาแจ่มไหม วันนี้ไปหาหมอพี่น้องละ เราลาไปหาหมอก็เลยกลับมา สบายสองเลยพี่น้องนะ กลับมาบ่ายสองเลย เราก็มาถางหญ้า กันก่อน เผื่อไว้ เราปลูกผักปลูกอะไรกิน แต่ได้ไม่ต้องรกพี่น้องนะ นี่ พอดีไปยืมมีดจากเจ้าของหอมาพี่น้อง ยืมมีดมาถาง เพราะเราไม่มีอุปกรณ์ เรามีแต่จอบพี่น้องนะ ใครว่างก็มาถางหญ้าช่วยนะจ้าหน่อยนะครับ เหนื่อยมาก นานๆได้ถางหญ้าทีเหนื่อยมากพี่น้อง นี่ครับ ให้มันลงไปเลย จะได้ไม่ต้องขึ้นมาอีก คนสู้ชีวิต นี่ครับ อยู่ต่างที่ ต่างจังหวัดแล้วก็ถางหญ้าถางอะไรกันไป โอ้ แน่เห็นไหม ค่อยสะอาดหูกันหน่อย เพราะว่าตรงนี้เราจะปลูกผักกินกันจริงวะ ปลูกผักไว้กินกัน เราต้องทำให้มันสะอาดสะอาดเข้าไว้ก่อน นั่นนา เห็นไหมล่ะ สะอาดดีขึ้นไหม นี่ มีดประขอถางหญ้า สะอาดดีขึ้น แจ่มแน่นอน ใครว่างมาถางช่วยด้วย นี่ เยอะแยะ เต็มไปหมดหญ้า ฝนตกลงมาเนี่ย หญ้าสวยหญ้างาม สำหรับวันนี้ บายบายก่อน เจอคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย